สโมกไหม
ไม่ต้องเอาเลย
จับโคตรสวยั
สวยคร บคอมโบ
ขนาดผมยังไม่เวล6
คอมโบคอมโบ
ไม่ดีที่บันเดินมา พร้อมกันหลายตัวด้วยนะ
เออ
มี Golem นะ เห็นปะ
โอ้ยลบอีก
Oh, the top tower's fallen. Radiant just fortified their structures. You know what I'm talking about? Oh, the enemy's middle tower's gone.
ไม่ได้สวยครับ
Oh, double, double kill. Oh boy, killing spree. Morty.
สวยครับครับสวยงาม
ไอเดนมีBKB นะ
บอลเอามันให้ตาย เออ สวยครับ
ไอ้สองตัวนี้ไม่ยอมกดอันตีสักที มันก็ไปไงกันมัน
Killing spree. Whoa!